พามพรามพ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 รามพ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 าม
เรียบร้อยนะครับ ได้ที่ตากแล้ว <laughs> แถมลูบหน้ารถ เอาน้ำลูบหน้ารถล้างฝุ่นล้างอะไรออกด้วยนะครับ ตากแบบนี้แหละ เราตากเฉพาะเสื้อนะครับสำหรับคนถือนะ แต่ผมถ้าเป็นกางเกงผมจะไม่ตากหน้ารถแบบนี้นะครับ ผมจะเอาตากเฉพาะเสื้อ ครับ ถ้าเป็นกางเกงก็ตากตรงนี้ พอดีกางเกงผมซักตัวเดียว เอาแขวนไว้ตรงนี้พอ นะครับ เอาน้ำลูบหน้ารถไปหน่อยเมื่อกี้ สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ครับก็ คลิปนี้ นะครับ ผมกลับจากสามชายแดนแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม เหตุผลก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เอาแค่นี้ง่าย ๆนะครับ ไม่สามารถถ่ายได้นะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ <laughs> ซักผ้านะครับ ซักผ้าซักผ่อนเรียบร้อยก็ตอนนี้เสื้อที่ใส่ก็เอามาซักไม่มีเสื้อใส่แล้วนะครับ ก็ต้องรอผ้าแห้งนั่นแหละนะครับผม ครับก็เมื่อกี้FC มาหานะครับ FC นราธิวาสนะครับ แวะมาหา ก็ให้ลูกชิ้นมานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมที่แวะเข้ามาทักทายนะครับ แล้วก็ พี่นายนะครับ พี่นาย อยู่สุไหงโกลกนะครับ ที่แวะเข้ามาหา นะครับ แล้วก็สนับสนุนเงินมา500 บาทนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผม ครับก็ มาพอดีผมมาจอดนอนที่เดิมนะครับ ที่หาดสะกอมที่เดิมนะฮะ เพื่อที่ว่าจะไปรอขึ้นไม้ที่สะเดาสงขลานะครับ ผมก็เลยแวะมานอนที่นี่ก่อน เพราะว่าคืนนี้มันคืนวันเสาร์ ก็เช้าวันอาทิตย์ผมถึงจะเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวไปหาที่นอนอยู่ใกล้ๆสะเดาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อีกคืนนึงนะครับ แล้วก็ระหว่างที่จอดอยู่นะครับบังเอิญนี่เห็นไหมเห็นรถคันข้างหลังผมไหม นะครับ รถคันนี้คือบังเอิญมากนะครับ มาเจอ รถคันนี้คือคู่บุญ คู่สร้างคู่สมของผมเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยผมขับอยู่ทอเที่ยงนะที่ผมเคยเล่าว่าผมขับรถคว่ำอยู่ สกลนครนะครับ นี่แหละคันนี้แหละนะครับ คันนี้คือจุดเริ่มต้นของการล่อง นะครับ จุดเริ่มต้นของการวิ่งรถล่องคือคันนี้เลยนะครับ นี่ เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ผมขับมันเป็นรถเฮียบนะฮะ เป็นรถเฮียบยาวๆแบบนี้เลย นะวิ่งเสาสัญญาณโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็ มันเป็นรถเฮียบนะครับ ผมไปคว่ำมา ก็ทำสีใหม่อะไรใหม่นะฮะไม่ถึงกับเปลี่ยนหัวนะครับซ่อม เพราะว่ามันไม่ได้ลงหนักขนาดนั้นนะฮะ ลงรถหนักแต่มันไม่หนักนะครับเพราะว่ามันมีเคนค้ำเมื่อก่อนมันมีเคนค้ำอยู่มันก็เลย ท้องไม่หงายนะครับมันแค่ตะแคงถ้าไม่มีเคนค้ำเนี่ยน่าจะหงาย นะครับเคนไปคากับต้นไม้พอดี นะปิ้นหลังงางเลยล่ะครับคันนี้ นี่คือคู่สร้างคู่สมคู่บุญผมเลยคันนี้ <laughs> นะครับเป็นรถที่แบบจุดเริ่มต้นของการล่องเลยนะครับแล้วก็ได้ประสบการณ์จากรถคันนี้จากงานที่นี่เยอะมากนะครับเยอะจริงๆ ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ตอนที่ผมขับอยู่ช่วงแรกๆนี่บอกเลยว่ารายได้นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับรายได้เนี่ย มี 40,000 บวกครับ รายได้นะ 40,000 บวกแน่นอนสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้ไม่ทราบนะครับ ผมขับอยู่ประมาณ1ปีนะฮะ แล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นเทรลเลอร์ ขอเปลี่ยนเป็นขึ้นเทรลเลอร์นะครับแล้วก็ พอขึ้นเทรลเลอร์ก็ขับได้ไม่นานนะครับพอเป็นเทรลเลอร์แล้วผมก็ออกบินเลย นะครับ ตอนที่ผมขึ้นเทรลเลอร์ก็ไม่เคยขับมาก่อนนะ ผมลงจากคันนี้ไปผมก็ไปขึ้นเทรลเลอร์เลย นะครับ ตอนนี้เขามาเปลี่ยนเป็นรถพื้นเรียบแล้ว ผมได้ข่าวว่าคันนี้ ไปคว่ำมาอีกนะครับ ไปคว่ำมาอีก หลังจากที่ผมคว่ำนะแล้วก็มีคนมาขับต่อก็ไปคว่ำอีกหรือว่าคว่ำตายหรือชนคนตายนี่แหละ นะ เคยมี FC ผมทักมาเขามาขับคันนี้แหละ นะครับหลายมือแล้วรถคันนี้หลายมือแล้วตอนที่ผมไปขับนี่ก็เป็นคนที่สองเป็นมือที่สอง นะครับมือแรกที่เขาขับ โดน เชิญให้ออกมั้งผมก็เลยได้ขึ้นแทน นะครับ แล้วผมออกปุ๊บแกคนนั้นแกเลิกเหล้าแกก็กลับมาขับคันนี้เหมือนเดิม ผมก็ไปขับเทรลเลอร์นะสมัยนั้น เมื่อก่อนผมใช้ชื่อว่ารังสรรค์น้องเสือนะครับตอนขับคันเนี้ยคนจะ คือ ในกลุ่มเมื่อก่อนน่าจะรู้จักผมนะ แต่ยังว่าแหละผมก็ไม่ค่อยได้แสดงตัวเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ก็มีหลายคนที่น่าจะจำชื่อได้รังสรรค์น้องเสือนะครับเมื่อก่อนผมใช้ชื่อนี้นะฮะ ตั้งแต่สมัยกลุ่ม สิงห์สยามกลุ่มอะไรเริ่มขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ น่าจะมีคนจำได้อยู่นะครับ ครับก็ ได้เวลาขึ้นมา พักผ่อนนะครับผมหลังจากที่ เหนื่อยมาทั้งวัน จริงๆผมมาจอดตรงนี้ตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับ แต่ผมหลับเพราะว่าเมื่อเช้าผมตื่นไปแต่เช้าผมตื่นตี 3กว่าๆนะครับขับรถไป ไปลงนะครับรีบไปลงเสร็จ ผมไปลงเสร็จตอนประมาณ 11 โมงนะครับเสร็จทุกที่เลย4ที่ผมเสร็จ 11 โมง แล้วก็ เข้าไปเติมน้ำมันนะครับ อัดน้ำมันมา เต็มถังก็วิ่งมาจอดที่นี่ นะครับ ปรากฏว่าซิ่งมาหน่อยซิ่งมาแรงมาไวไปหน่อยนะครับ บวกกับ คนเติมน้ำมันปิดฝาถังให้ผมไม่ดีด้วยแหละ น้ำมันกระชอกออกหมดเลยครับ น้ำมันหายไปเยอะเลยนะครับ กระชอกออก ก็คิดดูว่าเติมมาเต็มๆแล้วมันกระชอกออก มันจะออกเยอะขนาดไหน นะครับ มันสาดกระเซ็นไปเต็มล้อเต็มพื้นเต็มอะไรเลย ผมเพิ่งล้างเสร็จนะครับ พอดีล้างก็ ล้างเสร็จอะไรเสร็จผมก็ถึงมาซักผ้านะครับ ถือโอกาสซักผ้าไปเลยนะครับผม อ่ะ ใครที่อยาก ได้เสื้อนะครับ ที่เคยพูดไว้นะครับ เสื้อก็ แบบนี้เลยนะครับ เสื้อแบบนี้เลยนะครับผม ก็ ถ้าจะแจกนะครับ ต้นทุนมันก็สูงพอสมควร ตัวหนึ่งมันก็100กว่าบาท ตก130 บาท นะครับ ถ้าทำแจกคงไม่ไหวแน่นอนนะครับ แต่ว่า ถ้าจะซื้อนะครับ ต้องคนที่ใจรักจริงๆนะ ถึงจะกล้าซื้อนะเพราะว่าเสื้อแบบนี้มันไม่เอาจริงๆมันไม่ค่อยมีราคาอะไรหรอกนะครับ เสื้อแบบนี้แต่ว่าผมสั่งทำน้อยไงมันก็เลยราคาแพง นะถ้าสั่ง50ตัวสั่ง100ตัวขึ้นไปเนี่ยมันจะตกตัวแล้วไม่กี่บาท นะครับ ตัวละไม่ถึง100นะครับ สั่ง50ตัวขึ้นไปรู้สึกว่าน่าจะตัวละ70 บาทน่าจะประมาณเนี้ย60หรือ70 บาทนะครับ พร้อมสกรีนนะครับ แต่ทีนี้ผมสั่งมาแค่โหลเดียวก็คือ12ตัว มันพัน ทั้งหมดรวมค่าส่งมัน 1,400นะครับ 1,400 พอดี นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนมันก็ตกตัวละ100กว่าบาท นะครับ ผมจะแจกมันก็คงไม่ไหวอะเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบจริงๆอ่ะอยากจะสนับสนุนนะครับ ผมก็จะขายให้ ขอตั้งราคาขายที่190 บาทพร้อมส่งนะครับ เสื้อมี2สีนะครับ เป็นสีตามรูปแล้วก็ สีกลมล้วนนะครับ มี2สีนะครับ ข้างหลังสกรีนเป็นโลโก้รังสรรค์ออนทัวร์นะครับ แล้วก็ข้างหน้าสกรีนแถบยาวตรงนี้นะครับ แถบยาวตรงนี้ก็คือโชครังสรรค์นะครับ คือผมฝันว่าถ้าผมมีรถนะครับ ผมจะตั้งชื่อ คือเป็นนามรถนะเนาะนามบริษัทของเรา <laughs> อันนี้คือความคิดเล่นๆนะ แต่ตั้งเป็นนามก็คือโชครังสรรค์นะครับ เผื่อมันจะหนุนนำให้มีโชคมีลาภบ้างนะครับ ผม ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็คือ นี่นะครับ สติกเกอร์นี่ผมทำแจก อันนี้คือทำแจก พอมีกำลังทำแจกนะครับ ตกแผ่นละ ก็ขอบคุณ อาตีสติกเกอร์นะครับ ที่ ทำสติกเกอร์ในราคาที่ว่าผมจับต้องได้นะครับทำให้มาแจก FC นะครับถ้าใครเจอนะครับก็มารับได้ นะครับแต่ถ้า ให้ส่งอันนี้คือไม่สะดวกนะครับผมไม่สะดวกจริงๆนะครับแต่ถ้าจะให้ส่งจริงๆเนี่ยมันก็มีค่าส่งค่าซอง ก็เอาเป็นว่า ค่าส่งค่าซอง60 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าเจอกับตัวผมเนี่ยเอาไปเลยฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆผมทำมาแจกนะครับแต่ต้องรอหน่อยนะตอนนี้สติกเกอร์ไม่มีนะที่ผมอะเพราะว่าเขายังไม่ส่งมาให้ผมนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับผม นี่ก็ข้าวซื้อข้าวมาไว้นะครับเป็นแกงขี้เหล็ก กับข้าวเปล่า แล้วก็ลูกชิ้นนะครับที่ป๋าเขาให้มานะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ส่วนนี้ ขนมปัง <laughs> กับน้ำเป๊ปซี่นะครับแต่เป๊ปซี่คงกินไม่ได้หรอกวันนี้ผมปวดท้องมากเลยนะครับปวดท้องกระเพาะเพราะว่า เมื่อเช้าผม ไม่ได้กินข้าวเช้านะครับผมมากินข้าวเช้าตอนเกือบจะบ่ายแล้วนะครับทำให้ผมปวดท้องมากเลยนะตอนนี้นะครับ น่าจะไม่ได้กินหรอกเป๊ปซี่ รอท้องหายปวดก่อนนะครับ ข้าวก็ยังแทบจะกินไม่ลงเลยตอนนี้เอาจริงๆเลยผมปวดท้องมากเลย ครับก็เตรียมที่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมนอนแล้ว มืดหน่อยนะครับผมเปิดไฟ2ดวงเลยนะ แต่มันก็ยังดูมืดๆมันไม่ค่อยสว่างนะครับ อีกอย่างคือจริงๆมันสว่างแหละแต่ว่ากล้องหน้าตัวนี้มันกากนะครับ มันไม่ค่อยสว่าง นะก็ เดี๋ยว ขอตัวนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็จะขยับขยายเดินทางไปต่อที่ สะเดานะครับเดี๋ยวไปหาที่นอนที่นู่นกันนะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูว่าอาจจะมีคอนเทนต์อะไรทำอีก นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ค่อยมีอะไรเลยช่วงนี้นะครับ อาจจะเริ่มเบื่อๆกันแล้วแหละดูทรง <laughs> เพราะว่ายอดวิวไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แต่ถึงยังไงก็ ยังไงล่ะ ก็ทำเหมือนเดิมแหละครับ นะครับ ทำมา 3-4 ช่องแล้ว ไม่ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือว่าไม่ประสบผลสำเร็จสำเร็จก็ ต้องทำไปแหละนะครับ ไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ช่องทางการสนับสนุนช่องนะครับก็จะทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ท่านใดมีศรัทธา <laughs> หรือว่าอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์สนับสนุนช่องก็ตามนั้นแหละครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับผม